เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม วิเองนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ test เสร็จแล้วนะ นะครับ read นะ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ นะครับ นะครับ ส่วน write อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า นะครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเป็นกล่องใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับผมนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นขนาด สอง bay นะ หรือว่าสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ สองจุดห้า นะครับ หรือว่าเป็น สามจุดห้า ก็ได้นะครับ สอง ลูกนะครับผมนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ PROBOX นะครับผมนะครับ จะเป็นรุ่น เอช ยู อาร์ ห้า ขีด เอส ยู สาม นะ ก็คือจะเป็น ยู เอส บี สาม นะครับ ไม่ใช่เป็น Type C เนาะ ครับ ส่วนความเร็วนะครับ ที่เจ้าตัวเครื่องอ่านฮาร์ดดิสก์หรือว่ากล่องอ่านฮาร์ดดิสก์ตัวนี้สามารถทำได้นะครับ จะอยู่ที่เอ่อ ห้า กิกะบิต per sec นะ เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Super Speed นะครับผมนะครับ ก็สามารถใส่กับฮาร์ดดิสก์ที่เป็น SATA ได้นะครับ SATA หนึ่ง สอง สาม ได้เลยนะครับ ขนาดก็ สามจุดห้า นิ้วนะ สอง ลูกนะครับ หรือว่าจะเป็น เอ่อ สองจุดห้า ก็ได้นะ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ อ่า พอดีว่าต้องเกริ่นก่อนว่าเดิมเนี่ยผมใช้เป็นกล่องตัวนี้อยู่ ในนี้ก็จะมีฮาร์ดดิสก์อยู่หนึ่งลูกนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยผมมีฮาร์ดดิสก์อยู่อีกลูกนึงนะครับ ที่มันไม่มีกล่องนี่ครับ ตัวนี้นะ สองเทราไบต์อันนี้ ตอนแรกนะครับจะซื้อเป็นกล่องเนี้ยอีกอันหนึ่งก็เฮ้ยมันต้องต่อสาย ยู เอส บี เพิ่มอีกหนึ่งเส้น แล้วก็หม้อแปลงเพิ่มอีกหนึ่งอันนะ ผมไม่สะดวกนะ ดูแล้วมันยุ่งยาก ซึ่งเจ้ากล่องตัวเนี้ยที่ยี่ห้อเนี้ยที่ใช้อยู่มันก็ดีมากเลยนะครับ ใช้มาประมาณ หกเจ็ด ปีแล้ว มันก็ยังไม่ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อเป็นยี่ห้อเดิมนะครับ ที่เป็น สอง bay มานะครับ เราก็ไม่ต้องต่อสายไฟเพิ่มนะนะครับ ก็ใช้เหมือนเดิมเลยก็คือแหล่งจ่ายไฟหรือว่าอะแดปเตอร์หนึ่งเส้นนะ แล้วก็เป็นส่วน ยู เอส บี ก็แค่เส้นเดียวนะครับ ครับ ส่วนการทำงานของกล่องนะครับ ก็จะแบ่งเป็น สี่ โหมดใหญ่ๆนะครับ ก็คือเป็น Single Mode Single Mode เนี่ยก็คือเขาจะแยกนะครับ สมมุติเราใส่ไปฮาร์ดดิสก์ไปสองตัวเนี่ย พอเวลาเราเปิดคอมมาปุ๊บมันก็จะมองออกไปเป็นสองไดรฟ์สองลูกเลยนะครับ โดยที่แต่ละลูกเนี่ยก็จะอิสระต่อกันนะครับผมครับ ต่อมานะครับจะเป็นในโหมดของ เจ บี โอ ดี โหมดตัวนี้นะครับผมนะครับ ก็จะทำงานคล้ายๆกับ RAID ศูนย์นะนะครับ สองอันเนี้ยมันจะทำงานคล้ายกันแต่ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเราปรับเป็น เจ โอ บี ดี หรือว่า RAID ศูนย์เนี่ยฮาร์ดดิสก์สองตัวนี้นะครับ มันจะมารวมกันอย่างเช่นจาก สี่ เทราไบต์กับ สี่ เทราไบต์นะ ตัวไดร์เนี่ยมันจะ merge กันนะครับ รวมกันไปเลยให้คอมพิวเตอร์เรามองเห็นแค่หนึ่งไดร์นะครับ ก็คือจะกลายเป็นแปดเทราไบต์เลยจากสี่เทราไบต์สองลูกนะครับ ซึ่งการจัดเรียงข้อมูลสองอันเนี้ยมันจะต่างกันนะครับ ถ้าเป็น เจ โอ บี ดี เนี่ยนะครับ เวลาที่เราโยนไฟล์เข้าไปในฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันจะใส่เข้าไปตรงไหนก็ได้ของฮาร์ดดิสก์ลูกที่หนึ่งหรือลูกที่สองก็ได้นะ คือมันจะสุ่มเหมือนกับสุ่มใส่ข้อมูลเข้าไปโดยที่ไม่ได้เรียงอะไร กระจายกระจายอยู่ในตัวฮาร์ดดิสก์หนึ่งหรือฮาร์ดดิสก์สองนะครับภายในสองตัวนี้นะครับ อ่าซึ่งนะครับจะต่างกับ RAID ศูนย์นะ RAID ศูนย์เนี่ยนะครับก็คือจะทำงานเหมือนกันถ้ามีฮาร์ดดิสก์สองลูกนะนะครับเป็นสี่เทราไบต์สองลูกนะครับถ้าเราปรับเป็น RAID ศูนย์ปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะมองเป็นแปดเทราไบต์เลยนะครับโดยที่การจัดเรียงข้อมูลคือเขาจะเรียงสลับ นะครับเป็นชั้นๆไปก็คืออาจจะสลับนะครับข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ยเวลาเราส่งข้อมูลเข้าไปแล้วมันเขียนนะครับมันจะเขียนพร้อมกันสองลูกตรงนี้เลยนะครับก็คือเขียนแยกกันเลยนะเป็นเหมือนกับสลับกันนะครับ มันก็จะมีความเร็วเพิ่มขึ้นสองเท่านะซึ่ง RAID ศูนย์เนี่ยนะครับ แนะนำนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการให้ฮาร์ดดิสก์เนี่ยจอยกันนะหรือว่ามารวมกันแล้วมันเร็วๆก็ปรับเป็นที่ RAID ศูนย์นะแต่ข้อเสียก็คือมันจะไม่มีความปลอดภัยที่มากพอนะนั่นหมายความว่าถ้าฮาร์ดดิสก์ลูกใดลูกหนึ่งเสียปุ๊บเนี่ยนะครับข้อมูลเนี่ยมันจะ มันจะหายไปเลยนะคือมันจะไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่ามันจะถูกข้อมูลมันจะถูกแบ่งไปฮาร์ดดิสก์ที่หนึ่งกับฮาร์ดดิสก์ที่สองสมมติไฟล์เดียวกันเนี่ยมันจะถูกแบ่งไปที่ฮาร์ดดิสก์ที่หนึ่งหรือไม่ก็ฮาร์ดดิสก์ที่สองนะซึ่งมันจะต่างกับ เจ โอ บี ดี Mode ตัวนี้นะครับถ้าเราโยนไฟล์เข้าไปปุ๊บมันสุ่มว่าเอาไฟล์นี้ไปเก็บไว้ที่ฮาร์ดดิสก์หนึ่งนะครับมันก็จะอยู่ในฮาร์ดดิสก์หนึ่ง หรืออาจจะถูกสุ่มให้ไปเก็บที่ฮาร์ดดิสก์สองมันก็จะไปอยู่ในฮาร์ดดิสก์สองถ้าไฟล์ในฮาร์ดดิสก์หนึ่งเสียเราก็ยังมาดูไฟล์ในฮาร์ดดิสก์สองได้แต่ตัวถ้าเป็น RAID ศูนย์นี่นะครับมันจะถูกแบ่งไปเลยนะในหนึ่งไฟล์ก็คือไปอยู่ที่ฮาร์ดดิสก์หนึ่งกับฮาร์ดดิสก์สองนะครับเพื่อเพื่อความเร็วในการเขียนข้อมูลนั่นเองนะครับตัวนี้จะเร็วสุดนะนะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่เอาไปสำรองข้อมูลหรือว่าเอาไปแบบทำงานตัดต่อกราฟิกนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการความปลอดภัยสูงก็ให้ใช้เป็น RAID หนึ่งนะ RAID หนึ่งเนี่ยมันคือเป็น Mirror Mode ถ้าเรามีฮาร์ดดิสก์สองลูกนะที่เป็นสี่เทราไบต์เนี่ยนะครับผมนะครับใส่เข้าไปเนี่ยนะครับตัวเครื่องเนี่ย มันก็จะมองเห็นแค่สี่เทราไบต์นะถึงแม้เราจะใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปสองลูกนะครับเพราะเวลาที่เราเขียนเนี่ยหนึ่งไฟล์มันจะเขียนพร้อมกันเลยสองฮาร์ดดิสก์นะนะครับอันนี้ก็คือเป็นโหมดทั้งหมดนะครับที่ตัวกล่องสามารถ เซตได้นะครับแต่ผมเน้นย้ำนิดนึงนะก่อนที่เรานะครับจะใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปที่สามโหมดนี้นะก็คือเป็น เจ โอ บี ดี Mode แล้วก็ RAID ศูนย์ RAID หนึ่งนะครับผม ฮาร์ดดิสก์นะครับแนะนำว่าอาจจะต้องเหมือนกันนะทั้งสองตัว ถ้าเป็นยี่ห้อเดียวกันได้ก็จะดีนะครับขนาดต้องเท่ากันนะครับแล้วเวลาเราใส่เข้าไปปุ๊บถ้าเรา confirm โหมดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำการ format ฮาร์ดดิสก์ทั้งสองลูกเลยนะนั่นหมายความว่าถ้าเราต้องการใช้ข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ลูกที่เราจะไปใช้งานในในกล่องอันนี้แล้วเราไปตั้ง เจ โอ บี ดี Mode หรือว่าเป็นตั้งเป็น RAID ศูนย์ RAID หนึ่งเนี่ยนะครับเราควรจะสำรองข้อมูลเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยข้อมูลมันจะหายหมดนะครับโอเคครับนี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตาตัวกล่องนะนะครับก็เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมครับพอเปิดมาก็จะเจอเป็นคู่มือนะหนึ่งฉบับนะครับนะครับแล้วก็มีหม้อแปลง หม้อแปลงที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็น สิบสอง โวลต์ สาม แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็แอมป์เยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็มีสายนะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Super Speed มันจะมีตรงนี้เพิ่มมานะครับ เนี่ยนะ ตรงนี้นะครับ เพิ่มมาเป็น Super Speed นะครับ แล้วก็มีน็อตให้ถุงนึงนะ อันนี้เป็นน็อตเอาไว้ไขฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็จะมีแผ่นยางกันกระแทกให้หนึ่งอันนะ ตัวกล่องนะครับ นี่กล่องก็ไม่ใหญ่นะ ประมาณฝ่ามือได้นะครับ นี่มีพัดลมข้างหลังด้วยนะครับ เขียนว่า PROBOX นะครับ อันนี้เป็นรูปร่างหน้าตานะครับ นี่ให้ดูก่อนนะครับ ข้างหน้าจะมีไฟบอกฮาร์ดดิสก์หนึ่งฮาร์ดดิสก์สอง ปุ่ม power นะ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ อ่า ตัวเครื่องเนี่ยนะครับ จะมีโหมด sleep ปิดเปิดตามคอมพิวเตอร์เรานะ คือถ้าคอมพิวเตอร์เราปิดเนี่ยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะปิดอัตโนมัติ sleep อัตโนมัติก็คือประหยัดไฟนะครับผมนะครับ ช่วยถนอมฮาร์ดดิสก์ด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องไปเซตที่ BIOS ด้วยนะครับว่าตัวของ power off เนี่ยครับว่าเราเปิดไว้อยู่หรือเปล่านะ ถ้าเราไม่เปิดไว้อยู่แล้วก็เข้าไปเซตใน BIOS ก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันตัวกล่องเนี่ยมันจะไม่รู้นะว่าคอมเราปิดหรือเปิดนะครับผม ส่วนด้านหลังก็จะมีพัดลมหนึ่งตัวนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม power เปิดปิดนะครับ แล้วก็มีปุ่ม confirm mode นะนะครับ ตรงนี้นะครับ กดทีหนึ่งนะนะครับ แล้วก็จะมีบอกโหมดตรงนี้ดูนะ นี่เห็นไหม เจ บี โอ ดี rate หนึ่ง rate ศูนย์นะ แล้วก็ปรับ dip switch ตรงนี้นะนะครับ ตามโหมดที่เราต้องการใช้งานครับ วิธีการปรับก็คือว่าเราปรับ dip switch ก่อนนะ ว่าเราจะเอาโหมดไหนเสร็จแล้วทีเนี้ยเรากดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม power เปิดนะครับ พอกดเปิดปุ๊บแค่นี้เองครับ เป็นการ confirm แล้วว่าเราจะเอาโหมดไหนนะ ตอนนี้นะครับผมจะปรับเป็นโหมดซิงเกิลนะ ก็คือเป็น off สองตัวแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็มีรูนะนะครับ เนี่ยเหมือนลมมันโดดจากตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็มาออกข้างหลังตรงนี้นะครับผมนะครับ วิธีการใส่ฮาร์ดดิสก์ก็ง่ายมากนะครับ ก็ให้เราเอาตัวไขควงมาไขตรงนี้นะสองตัวนะครับ ไขออกมาเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมไขให้ดูนะครับ ไขออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็เลื่อนฝานะ มันก็จะออกมานะครับนะครับ ไขน็อตมาแล้วนะ แล้วก็สไลด์ฝามาข้างหลังนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีช่องสล็อตเอาไว้ใส่ฮาร์ดดิสก์สองอันนี้นะครับผม แล้วก็มีสติกเกอร์ให้เราแปะนะครับ ว่าฮาร์ดดิสก์หนึ่งฮาร์ดดิสก์สองนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาใส่ฮาร์ดดิสก์กันนะครับ ภายในถุงเนี่ยมันจะมีน็อตแบบนี้มาให้นะ ก็ให้เราไขน็อตนะ ล็อกฮาร์ดดิสก์ที่รูตรงนี้สองตัวนะครับ ฮาร์ดดิสก์ก็ให้เราใส่ชิดฝั่งขวามือนะครับ นี่นะ ช่องที่หนึ่งนะครับ bay ที่หนึ่งเราใส่ตัวนี้ ผม ผมใส่เป็นหนึ่งเทราไบต์นะ คือเพื่อนๆจะใส่เป็นอันไหนก็ได้นะ เอาที่ต้องการได้เลยนะ อย่างของผมเนี่ยผมต้องการให้ไดรฟ์แรกอะเป็นหนึ่งเทราไบต์ ผมก็ใส่ เอ่อ ไดรฟ์ซ้ายนะ ฮาร์ดดิสก์ตัวที่หนึ่งเป็นหนึ่งเทราไบต์นะครับ ส่วนตัวที่สองอันนี้เป็นสองเทราไบต์นะครับสองเทราไบต์เนี่ยนะครับ ผมก็จะใส่ให้มันอยู่ด้านขวามือนะ แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูช่องระบายลมของเขานะว่าเขาระบายลมจากตรงไหนนะครับ นี่ มันก็จะมีระยะห่างกันระหว่างฮาร์ดดิสก์สองลูกนี้นะครับ เขาออกแบบมาเพื่อจะให้มันระบายความร้อนนั่นเองนะครับผม เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือใส่เสร็จแล้วนะครับครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ นี่ อันนี้ตอนนี้ใส่เสร็จแล้วนะนะครับ นี่ลมมันจะวิ่งผ่านตรงนี้นะนะครับ แล้วก็ช่องตรงกลางอันนี้ดูดจากข้างล่างขึ้นขึ้นมาแล้วก็ออกไปข้างหลังนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีน็อตตรงนี้ล็อกสองตัวนะครับ อันนี้ด้านหลังจะเป็นพัดลมนะ นี่นะครับ คือพัดลมของเขาสองวัตต์เนาะนะครับ แล้วก็เป็นตัว dip switch ข้างล่างตรงนี้นะครับ ที่บอกนะครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะ มีพื้นที่ระบายลมพอพอควรเลยนะนะครับ ประมาณนี้ครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ต่อสาย supply นะครับ เข้าไปที่หลังเครื่องแล้วนะนะครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้นะ แล้วไปอีกด้านหนึ่งก็ไปต่อที่หลังคอมพิวเตอร์เราได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไป test speed กันนะครับ ว่า speed ที่เอ่อทำความเร็วได้นะครับ จะเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด Drive ให้ดูก่อนนะครับผม ก็กดที่คลิกขวานะ แล้วก็ Manage นะครับให้เราเลือกไปที่ Disk Manager นะครับ เราจะสังเกตได้นะครับว่าเอ่อ Disk นะครับ ตัวที่มีอยู่เพิ่มมาใหม่ก็คือเป็น สอง ลูกนี้นะนะครับ Disk หก กับ Disk เจ็ด นะครับ ก็คือหนึ่งเทราไบต์กับสองเทราไบต์สองลูกนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือเป็น Drive N กับ Drive L เนาะนะครับ นั่นหมายความว่าเป็น Drive ตรงนี้เนาะ นี่ Drive นี้นะครับ ก็คือเป็น Drive มาใหม่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลอง test speed ให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองย้ายไฟล์ให้ดูนะว่าจะเร็วขนาดไหนนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะย้ายไฟล์นะครับ โดยใช้งานของที่เราทำเนี่ยแหละนะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ ไฟล์นี้นะครับ อยู่ สองจุดเจ็ดห้า กิกนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ ผมจะย้ายไปนะครับ Copy เนาะ ผมจะปล่อยละ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม วิเองนะครับ สิบสาม วิย้ายไฟล์ได้ สองจุดเจ็ดห้า กิกนะ นี่นะครับ เห็นไหม รวดเร็วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองใช้โปรแกรม test นะครับ test ดูนะครับ โปรแกรมเราอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้โปรแกรมนี้นะครับ Crystal Disk Mark นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ test ในส่วนของ drive ที่เราเพิ่งใส่เข้าไปใหม่ก็คือเป็น drive L นะครับ นี่นะครับ แล้วผมก็จะกด test นะครับ ปุ๊บนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าอ่านเขียนนะครับ เขาจะได้ความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ test เสร็จแล้วนะนะครับ read นะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ นะครับ นะครับ ส่วน write อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า นะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราลอง test อีกไดรฟ์นึงดูก็ได้นะครับ ที่เป็นไดรฟ์หนึ่งเทราไบต์นะครับ ที่เราใส่ไปฮาร์ดดิสก์หนึ่งนะ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ test เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า อีกลูกหนึ่งนะที่เป็นหนึ่งเทราไบต์จะ test ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เมกนะครับ ครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะมาลอง test ในส่วนของฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า นิ้วนะ ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ผมนะครับ ที่ต่อผ่านสาย SATA นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความเร็วจะต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับผมนะครับ ซึ่งเจ้าตัวฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะ มันก็จะอยู่ไดรฟ์นี่นะครับ ไดรฟ์ H เนาะ นะครับ นี่ไดรฟ์ H อันนี้อยู่ในเครื่องของผมนะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเลือกอันนี้ไดรฟ์ H นะครับปุ๊บนะผมก็จะกด test นะครับ โอ้ ความเร็วที่ได้น้อยกว่าอีกนะครับ อู้งงมากเลย เดี๋ยวขอรออีกทีนะครับ เพื่อความแน่ใจนะครับ เราจะเลือกเป็นไดรฟ์ลูกเดียวกันนะฮาร์ดดิสก์ลูกลูกเดียวกันนะครับ แต่มันจะคนละไดรฟ์นะนี่มันไดรฟ์ I เนาะ เดี๋ยวผมเลือกเป็นไดรฟ์ I นะครับปึ๊บ อ่ะ ลองดูใหม่ครับ อ่ะ ตอนนี้ test เสร็จแล้วนะครับ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะ ก็ตีซะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ นะครับ เดี๋ยวมา test อีกรอบนึงสงสัยจริงๆมันควรจะเร็วกว่านะครับ เดี๋ยวผมไป test ไดรฟ์ L ใหม่ อ่ะ นะครับ ผมกด test เหมือนเดิมนะ ดูซิว่าจะได้ความเร็วเท่าไหร่ครับ อ่า เสร็จแล้วครับ ครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ผลการทดสอบนะ ของไดรฟ์ L นะ ที่เราใส่ไว้ในตัวกล่องฮาร์ดดิสก์นะครับ external นะ ที่เป็น สอง bay ที่เราเพิ่งซื้อมานะครับ ก็ได้ สองร้อยสามสิบ นะครับ สรุปแล้วว่าเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์ที่เราต่อในคอมอีกนะ เออ อันนี้แปลกใจนะครับ เพื่อนๆท่านไหนแบบ เออมีข้อคิดเห็นหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรก็พิมพ์บอกผมทีนะครับ ผมยังงงอยู่ว่าทำไมมันเร็วกว่านะ ก็ประมาณนี้เลยนะ มา test ให้ดูนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ โอเคเลย ตอนนี้ก็ผมก็สามารถใช้งานได้แล้วนะ อันนี้เป็นไดรฟ์ลูกแรกนะ ลูกเก่าที่อยู่ในเจ้ากล่องฮาร์ดดิสก์ที่เป็นหนึ่ง bay นะครับ ก็เอามาใส่รวมกันแล้วเห็นไหม ก็สามารถใช้งานได้เร็วทีเดียวนะครับ นี่นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ครับ นี่ครับก็เอาไป test ดูแล้วนะ เป็นไงนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียวนะ ไม่งั้นนะผมต้องซื้อกล่องเล็กมาอีกอันนึง แล้วก็ต้องต่อสายเพิ่มนะครับผมนะครับ ก็วุ่นวายนะ แล้วก็เสียทรัพยากรไอตัว ยู เอส บี ด้วยต้องใช้หลายๆช่อง แล้วก็ต่อ supply เพิ่มอีกนะครับ ก็ใช้เป็นตัว สอง bay ตัวนี้ก็จบเลยนะครับผมนะครับ ส่วนโหมดอะไรก็เลือกปรับตามใจชอบได้เลยนะครับผม เอามารีวิวให้ชมนะครับ หวังว่าจะเป็นข้อมูลกับเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลกับเจ้ากล่องฮาร์ดดิสก์รุ่นนี้อยู่นะครับผมก็หวังว่าจะได้ข้อมูลไปไม่มากก็น้อยนะ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ